ตำนานวัตตกะปริต วัตตกะปริตคือปริตของนกคุ้ม เป็นพระปริตที่กล่าวถึงสัจจวาจาของพระพุทธเจ้า ที่เคยกระทำเมื่อเสวยพระชาติเป็นนกคุ้ม แล้วอ้างสัจจวาจานั้น มาพิทักษ์คุ้มครองให้พ้นจากอัคคีภัย มีประวัติปรากฏสองแห่ง คือชาดกและจริยาปิฎก ในคัมภีร์ชาดก มีปรากฏเพียงคาถาเดียว คือคาถาที่สาม ส่วนในคัมภีร์จริยาปิฎก มีปรากฏสิบเอ็ดคาถา พระปริตที่นิยมสวดอยู่ในปัจจุบันมีทั้งหมดสี่คาถา เพราะโบราณอาจารย์ได้คัดมาสวดเฉพาะสี่คาถาหลัง โดยเว้นเจ็ดคาถาแรก บทขัด วัตตกะปริต
ปูเรนตังโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง วัตชาติยัง ยัสสะ เตเชนะ ทาวัค คิง มหา สัตตัง วิวัช ยิง
ไฟป่าหลีกให้พระโพธิสัตว์ผู้ถือกำเนิดเป็นนกคุ้ม บำเพ็ญบารมีเพื่อจะบรรลุพระสัพพัญญุตญาณด้วยเดชของพระปริตใด
เทระสะ สาริปุต ตสัง โลกนาเทนะ ภาสิตัง กัปปัต ทายิง มหา เตชัง ปะริตัง ตังพะนามเห
ขอเราทั้งหลาย จงร่วมกันสวดพระปริตร อันมีเดชใหญ่คงอยู่ตลอดกัปนั้น ที่พระโลกนาถตรัสแก่พระสารีบุตรเถระเถิด วัตตกปริตร
อัตถิ โลเก ศีลคุโน สัจจังโสเจยะ นุตทยา เตนะ สัจเจนะ กา มิง สัจจังกิริยมนุตตรัง
ศีลความประพฤติอันประเสริฐ ความสัตย์ ความหมดจด และความเอื้ออาทร ปรากฏอยู่จริงในโลก เราขอเสี่ยงสัจจะวาจาอันยิ่งด้วยความจริงนี้
อาวัญชีตวา ธัมมพลัง สริตวา ปุพพเก ชิเน สัจจะ พลมะ วัฏสายัต สัจจะ กิริย มกาสหัง
เราผู้ครุ่นนึกถึงอานุภาพแห่งพระธรรม ระลึกถึงพระชินเจ้าองค์ก่อนๆแล้ว อาศัยอานุภาพแห่งความจริง ขอเสี่ยงสัจจะวาจา
สันติ ปักขา ปตนา สันติ ปาทาอวัจนา ม ตา ปิตา จะนิคันตา ชาตะ เวทัง ปะติก กมะ
เรามีปีกก็บินไม่ได้ มีเท้าก็เดินไม่ได้ มารดาบิดาก็บินหนีไปแล้ว ดูก่อนไฟ ขอท่านจงหลีกไปเถิด
สหังสัจเจกเตไมหัง มหาปัจจ ลิโตสิขี วัจเชสิก โสลสะ กะรีสานิง อุทกัง ปัตตวา ยะถาสิกขี สัจเจนะเม สโม นัต ถิง เอสา เม สัจจังปารมี
เมื่อเราทำสัจจะวาจาเช่นนี้แล้ว ไฟที่ลุกโชติช่วงอยู่ ก็ดับไปเป็นพื้นที่ถึง สิบหกกลีสะในทันที ดั่งไฟถูกน้ำดับไป ฉะนั้น สิ่งที่เสมอกับความสัตย์ของเราไม่มี นี้เป็นสัจจะบารมีของเรา